ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ป่ามันนะครับวันนี้ก็ของไร่ก็ใช้ดูดซึมนะฮะหรือชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือไกลโฟเซตนะฮะตัวนี้ในการฉีดนะครับ ในการฉีดดูดซึมก็ต้องระมัดระวังนะฮะต้องให้ได้มันประมาณ สองเดือนขึ้นไปนะครับถึงสามเดือนขึ้นไปนะครับให้ใบก็ประมาณนี้ก็สามารถฉีดดูดซึมได้นะครับแต่ต้องระวังนะฮะอย่าให้โดนต้นมันนะครับหรือว่าโดนได้นิดหน่อยนะฮะละอองไฟฝอยแต่ว่าที่สำคัญอย่าให้โดนใบนะครับเพราะว่าดูดซึมนะฮะจะไปจับใบแล้วก็ขึ้นยอดนะฮะนี่ นะครับผม นี่ก็ไม่เหลือเลยนะครับ แปลงนี้ นะครับก็ข้อควรระวังในการใช้ดูดซึม นะครับสารเคมีทุกตัวก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับมันเล็กนะฮะผมแนะนำให้ใช้ จอบถางดีกว่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะใช้เผาไหม้ได้ นะครับควบคู่กันไปครับแต่ถ้ามัน สองถึงสาม เดือนก็ใช้ดูดซึมนะฮะใช้ดูดซึมก็ต้องระวังนะฮะอย่าให้โดนต้นมัน หรือว่าใบของมันนะครับผมอันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ถ้ารอดก็ หัวก็จะเน่านะครับเข้าสู่รากนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแปลงนี้ก็ ใช้ดูดซึมนะฮะทำให้ ต้นมันตาย นะครับก็ฝากไว้ นะครับฉีดก็ต้องระวังนะครับ ต้องศึกษานะครับต้องถามคนที่มีประสบการณ์นะครับดูดซึมมันจะคุมหญ้าได้นานกว่าเผาไหม้นะครับเผาไหม้จะตายแล้วก็ เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ข้อข้อเสียของดูดซึมเมื่อคืนนี้ฮะถ้ามันโดนต้นมันแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ฝากไว้เตือนใจนะครับสำหรับพี่น้องชาว เกษตรกรชาวไร่มันนะครับผม ไม่น่ารอดนะฮะนี่ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ